ทักทายตอนแลงๆ แล้วจ้า โอ้ย เดี๋ยวไปเห็น เดี๋ยวไปเอาแว่นตาก่อนเด้อพี่น้อง มองไม่เห็นเลย เดี๋ยวไปเอาแว่นตาก่อน จะเฝ้าหนีอย่าเฝ้าเบื่อเด้อ มองไม่เห็นเลย กดโทรศัพท์ไปแล้วนะ ไม่เคยทำอะไรก็เนี่ย
Kom her, kom her, kom her.
เดี๋ยวเข้า ผู้ชายจั่งเจ้า กินเหล้าบ่คือดอกพี่ ป๊าด แจ้งจ่างป่างเลยทีเนี้ย อ่ะ ทักทายตอนแลงๆ จ้ะพี่น้อง มาเด้อ มีงานให้เฮ็ดแล้ววันนี้ เมื่อกี้
Godt, det er godt.
ตำป่นปลา ตำป่นปลานิล แล้วเอาน้ำไปใส่ไว้ แล้วก็มากินข้าวพี่น้อง พอกินเสร็จแล้วกะว่าจะไปล้าง พอล้าง ตัวเตี้ย ยกครกออกมาสาดใส่ตัวเองหมดเลยพี่น้อง เปียกหมดเลย เดี๋ยวค่อยไปล้าง เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเอา นี่เดี๋ยวมาเฮ็ดนี่ก่อน เดี๋ยวอาบน้ำทีเดียวเลย มะถั่วเด้อเนี่ย มะถั่ว มะถั่วสีม่วงนี่นะ กว่าจะเก็บเอาพันธุ์มันไว้นะพี่น้อง โอเค คือขี้คร้านเนี่ย อันนี้คือดอกดาวเรือง เอาเม็ดมันไว้เด้อพี่น้องพุ่นนะ ถาดหนึ่งถั่วสีม่วง ถาดหนึ่งดอกดาวเรือง เก็บพันธุ์มันไว้เด้อพี่น้อง แต่พี่เค
Ja.
ก็เห็น ก็เห็น ก็ใช่ไหม
Handsker, hvorfor?
ก็จะใส่นี่แค่คันนี้ก็ได้เนี่ย
Til hvad?
เสื้อนี่อบแล้วมันก็บ่แห้งตากไว้จักหน่อยก่อน
Til hvad? Så hvad, skat?
Handsker.
Handsker, hvad? Hvad? Hvad?
Handsker.
Altså, den der, den der?
Nej, det er tøj. Gå hen derude lidt her, handsker.
Jeg ved
ผู้ชายจั่งเจ้า กินเหล้าบ่คือดอกพี่
Jeg ved ikke, hvor det er.
ไปเอาอัน ยังก่อน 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 จะไปเอาถุงมือก่อน แล้วก็ไปเอาขวดมาใส่อันเม็ดมานำพี่น้อง เก็บเม็ดมันไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งเบื่อเพิ่งหน่ายเด้อพี่น้อง ใส่ละเม็ดถั่วประมาณว่าอยู่ใส่ละตรงไหนเมื่อกี้วางตรงนี้ ค่อยหาพี่น้อง เฮ็ดหยังบ่คือจับกันนะ ถั่ว ผู้ชายจั่งเจ้า กินเหล้าบ่คือดอกพี่
Hvad er det? Hvor er det, vi skal finde det?
Glas, jeg ved, hvor jeg lagt glas hen.
Prøv lige at se, hvor det er.
Glas, skat,
Hvad er det for noget? Så lad os lige høre, hvad det mangler.
Glas ข่อย เฮ็ดหยังก็ใส่ถุงมือมันถนัดเอานะ อันนั้นไม่ใช่นะ แค่คันนี้ก็สั่นเดียวแค่ที่
Nå.
แกะต้องสิ
Lad os prøve en gang.
แกะ อย่าให้เปื้อนนั่นก่อนด้วยกัน หูหรือไม่ใช่คะเนกอย่างนั้น คือคะเนกอย่างนี้ นี่ทำอย่างนี้เนี่ย นี่ เอาเม็ดมัน ไม่ใช่ไปหักเป็นท่อนๆ อย่างนั้น นี่หักแบบนี้เห็นว่ามันแตกโพๆแบบนั้นน่ะ ข่อยเอาเม็ดมันไว้ปลูกเก็บเก็บมันจะแพลนเตอร์ มาพี่น้อง คลิปนี้มันจะยาวได้ข่อยสิบ่อยากมันยาวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไป คลิปนี้เขาก็จะหัก ต้นบอกเอ้ยมันเป็นต้นถั่ว ถั่วข่อยเด้อพี่น้องคนน่ะ ถั่ว
Hvad dufter det, eller hvad?
Nej, kan ikke lugte.
Nå.
Jeg kan se, de andre kan se ถั่ว ถั่วให้เขาดูถั่วนี้ด้วย ถั่วสีม่วงเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเขาจะหัก
Nå.